เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Coin Master นะฮะ ก็เกมที่มันดังอยู่ในช่วงนี้เลยนะฮะ ไอ้ข้างบนนี้มันจะเอาออกยังไงวะ ตอนแรกมันไม่มา ช่างมันเถอะ โอเคนะฮะ ไอ้เพื่อนผมนี่บึ้มบ้านซาเละเลย โกรธแค้นอะไรกูมาตั้งแต่ปางไหนกูก็ไม่รู้ เอ้ย ลืมมาดิเหี้ยเอ้ย อย่างเถอะ อ่า นี่คือ ไอ ดี ผมนะ สรวิทย์ ก็ไปไม่ได้ไกลหรอกฮะ มาหมุนก่อนเลย ในเมื่อเพื่อนผมเล่นผมไว้ยับอย่างเงี้ย ผม เดี๋ยวผมต้องเอาคืน แต่อาจจะไม่ใช่เอาคืนตอนที่ให้พวกคุณผู้ชมเห็นนะฮะ เพราะว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อย ขนาดสุ่มแค่นี้ยังโคตรเกลือเลยครับ แทบจะไม่ได้ค้อนเลยด้วย พูดปุ๊บมาปั๊บเลย แก้แค้นกัน แก้แค้น โอ้ย ไอ้นี่ก็บังจัง มาไอ้ปอม เพื่อนชื่อปอม ได้เลย มามีโลกกันซะด้วย ฮือรอก่อนละกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสามร้อยสปินเมื่อไหร่นะ มึง มึงโดนกูยับแน่ ยับแน่นอน โอเคนะฮะ ส่วนบัตรผมก็มีไม่เยอะนะ มีแค่นี้ ใครต้องการอะไรก็บอกได้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ ประเด็นก่อนว่ากูซ่อมอะไรได้บ้าง โอเค แค่นี้นะครับ